สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะ ให้ดูให้ชมใกล้ๆนะคะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ ถ้าดูไม่ทันดูไม่ชัดแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ติดต่อเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นพระสมเด็จแจวเรือนะคะ น่าจะเรียกแบบนี้นะ เป็นรูปวัดรูปเจดีย์นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นสมเด็จมีหูนะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้มีคราบรักปิดทองแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นผิวขรุขระนะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะหลวงพ่อกวยองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะพระคุณแผนด้านหลังผิวเรียบแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะองค์นี้ไม่ได้ตัดปีกนะคะเนื้อผิวจะมีความนูนความใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นพระนางพญานะคะพระนางพญาองค์นี้นะคะพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุงนะคะเหรียญทำน้ำมนต์องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อโกะนะคะหลวงพ่อสุมนนะคะองค์นี้นะคะวัดเก้าห้องรุ่นพิเศษปี2538นะคะที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะเป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะองค์นี้พิมพ์7ชั้นนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่16นะคะเป็นพระ ของหลวงพ่อกวยนะคะองค์นี้หนูจำพระสันนะคะพี่พระสันนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะวัดบ้านด่านนะคะหน้าตาดุดันเข้มขลังแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ปีพ.ศ. 2519งานฉลองศาลาการประเรียนวัดบ้านด่านนะคะเป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นเหรียญฉรุนะคะเหรียญฉรุนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่19นะคะ หลวงปู่เอี่ยมไหมคะพี่องค์นี้ รายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ อันนี้ไม่ได้ฉลุนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 22 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นเนื้อกุเก่านะคะ สวยๆ องค์นี้รายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ด้านหลังเป็นหลังผิวเรียบแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระเกศชโยหน้าอกเป็นร่องพิมพ์ 6 ชั้นนะคะ ด้านหลังมีรอยแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีพ.ศ. 2503 นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระนะคะ ลายเส้นคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ อันนี้หน้าแบบยังหนุ่มเลยนะพี่นะ ปี 12 นะคะ ออกวัดแจงนอกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญเสมาพระพุทธจารย์โตนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 นี่เป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ ปี 2469 นะคะ เหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านด้านหลังเป็นตาสันติบาลแบบนี้เลยนะคะ เป็นตาสัญลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญฉลุนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะ ฉลองอายุครบ 8 รอบปี 2518 นะคะ นี่ด้านหลังนะคะจะเป็นรอยฉลุแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เหรียญหล่อเจ้าสัวรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวสีดำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะสวยๆนะคะ นี่เนียนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ที่ระลึกการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ หลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดบางพระนครปฐมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระสมเด็จกุเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวเก่าๆนะคะ น่าจะเป็นพวกแบบบางขุนพรหมอะไรอย่างนี้นะคะ เขามีหลากหลายพิมพ์นะคะ เนื้อผิวคล้ายๆกันเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รุ่นพิเศษปี 17 นะคะ หลวงพ่อสุดนั่งอยู่บนเสือนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 38 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ไก่นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ด้านหลังนะคะ เป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตปี 2469 นะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญทรงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ปี 2463 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ที่ระลึกอายุครบ 8 รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองจังหวัดชัยนาทนะคะ ปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญฉลุพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เหรียญฉลุพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เป็นรุ่นพิเศษปี 2515 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ ด้านหลังเป็นรอยกดตาเผาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญฉลุหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่านะคะ รุ่นอรหันต์ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ ด้านหลังนะคะเป็น รูปทรงหยดน้ำแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปี 2519 นะคะ เป็นเหรียญทรงที่ระลึกแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปนะคะรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา ปี 2521 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ